สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้วันที่14เนาะพี่น้องเนาะโอ้ย14แล้ว15 16เลขรัฐบาลออกแล้วพี่น้องเอ้ย ใจดีใจว่อนล่ะเนาะพูดจังนึงอะเนาะส่วนมากเนาะ นั่งนี่โอ้ยหวยออกหวยสัญจรออกสระบุรี อันเพิ่นคอมเมนต์มาบอกแล้วจ้ะว่าหวยสัญจรงวดนี้หวยสัญจรออกสระบุรีเพิ่นว่าน่ะ ก็มั่นใจแล้วเนาะหวยสัญจรนี่นางมานี่ ส่วนมากมันสิบ่ออกธรรมชาติเด้มันสิออกแบบไอ้นี่นะจ้ะ <laughs> หมายความว่ามันสิออกไอ้ มันสิออกบ่เบิ่นก็หามบ่หามก็เบิ่นจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องเรื่องของเรื่องที่นางว่านี่นะ โอ้ยคันไปออก สัญจรแล้วนางก็ บ่ค่อยมันนะแบบนางนี่บ่มันอยากสิซื้อนะหมายถึงส่วนตัวนางนะ บ่ค่อยมันพี่น้องบ่เคยเห็นมันออกปกตินะ มันสิออกอัน มีเล่ห์มีเหลี่ยมอยู่ตลอดแต่จักมันออกจั่งใดดอกคันหวยสัญจรก็ได้ ว่าเบิ้นก็หามบ่หามก็ตองไปจั่งซั้นล่ะ มื้อนี้นางได้เลขมาจากน้องเก้าจอมบัวใหญ่เด้อพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้เมื่อกี้นี่จ้ะ น้องเก้าจอม เพิ่นให้แม่นกต้องขอบคุณแม่น้องเก้าจอมหลายๆเนาะ น้องเก้าจอม น้องเก้าจอม อ่ะปากกามันคือสิส่งกัน ส่งสิหมดแล้วเนาะบัดนี้ โอ้ย โอ้ยมื้อนี้เมื่อยหมดมือพี่น้องเอ้ย ขับรถหมดมือมื้อนี้ก็ได้ น้องเก้าจอม บัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ น้องเก้าจอม บัวใหญ่ซะ โอ้ยตอนนี้เป็นเวลาจักทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย 4-5 ทุ่มแล้ว นางก็จะกลับมาจากธุระ น้องเก้าจอมบัวใหญ่ งวดนี้เป็นเลขปู่ฤาษีเด้อพี่น้องปู่ฤาษีเป็นลง เพิ่นนั่นน้องเก้าจอมงวดนี้แต่ว่าเป็นปู่ฤาษีลงประทับร่างเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ฤาษีเพิ่นลงประทับร่างเด้องวดนี้พี่น้อง แล้วก็นี่ปู่ฤาษีเพิ่นให้พี่น้อง จับเนาะพี่น้องเนาะ60 65 05 51เนี่ยพี่น้อง ป่านนี้ชัดบ่ล่ะ ว่านี่อันนี้อีกอันนึงเป็นเลขธูปเลยพี่น้อง เลขธูป เพิ่นเขียนบอกมาสิอันนี้เป็นเลขธูปเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ เลขธูปค่ะอันนี้เป็นเลขธูป เขียนแบบนี้ค่ะพี่น้องเลขธูปเพิ่นนะจ๊ะ วันนี้ จ้ะก็จะเป็น 70 74 04เนาะพี่น้องเนาะ เลขธูปเพิ่นเด้อพี่น้อง เลขธูปเพิ่น พี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ เลขของน้องเก้าจอมค่ะ พี่น้องน้องเก้าจอมบัวใหญ่เด้อค่ะเด้อ น้องเก้าจอมบัวใหญ่ค่ะเพิ่นให้มาแล้วเนี่ยก็เพิ่นเขียนมาให้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ น้องเก้าจอมบัวใหญ่เพิ่นให้มา605จ้ะแต่ว่าน้องก็เพิ่นเป็นปู่ฤาษีเพิ่นลงล่างเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ปู่ฤาษีเพิ่นลงล่างเด้องวดนี้เด้อบ่แม่นปู่อมรินทร์ จ้ะ ปู่ฤาษีเพิ่นลงล่างเพิ่นให้มา605ค่ะพี่น้อง ล่างๆเพิ่นให้51ค่ะพี่น้องอันนี้เลขธูปค่ะ เลขธูปได้704ค่ะนั่นก็เลยเขียนให้70 74 04เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะมักกะจัดเนาะพี่น้องเนาะมีซ้ำนี่ค่ะสำหรับเลข น้องเก้าจอมบัวใหญ่เพิ่นก็เขียนมาให้ชัดเจนนะพี่น้องเนาะว่า เลขมันเป็นเลขของปู่ฤาษีเพิ่นลงล่างประทับล่างจ้ะ มากระจัดได้เด้อพี่น้องเด้อมากระจัดได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะปู่ฤาษีเพิ่นให้605เลขล่างให้51 2ตัวบนล่างกันนั่นเนาะ60 65 05 51 51ค่ะ บานี้ก็มา เลขธูปเพิ่นได้704ค่ะสาวดำจับให้มี70 74แล้วก็04เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเบิ่งนะจ๊ะพิจารณา พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะอันนี้เป็นเลขของปู่ ฤาษีเพิ่นลงล่างจ้ะ บัดนี้ก็มีอีก นี่อันน้องเก้าจอมบัวใหญ่เนาะ น้องเก้าจอมบัวใหญ่แล้วก็ของปู่หยังนี่เพิ่นให้มาเมื่อกี้นี่ค่ะ ปู่เมื่อกี้นี่เพิ่นให้มาปู่หยังเนาะนี่เนาะเดี๋ยวนั่งเบิ่งกันจ้ะ หมอปู่45พี่น้อง หรือว่าพระอาจารย์ต้นเศรษฐีก็เพิ่นเมตตาให้มาแล้วพี่น้อง ปู่45ค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วนั่งเขียนให้พร้อมให้เลยจ้ะเพิ่นส่งมาเมื่อกี้นี่เด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ค่ะ อันนี้พี่น้องเนาะ อันนี้น้องเก้าจอมบัวใหญ่ ที่เขามาเขียนของปู่45เนาะพี่น้องเนาะ 16 ปู 45ค่ะ นี่ปู่ 45เพิ่นให้มาหน่อยหน่อยหางค่ะพี่น้อง เพิ่นปู่ 45เพิ่นให้มา296 39 396พี่น้อง สองตัวเพิ่นก็ให้96กับ91ค่ะ 64 94เด้อพี่น้องเพิ่นให้มาจั่งซี้ค่ะ ให้ของปู่ 45พี่น้อง บน บน นี่พี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อเลขของน้องเก้าจอมอันนี้บนเพิ่นให้วิ่งบน วิ่งบน9ล่าง วิ่ง ล่าง6ค่ะ เป็นฟันธงมาให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยเลยจ้ะ วิ่งบนวิ่ง9พี่น้องวิ่งล่างวิ่ง6จ้ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ บาทนี้เอา บาทนี้เอา เอา เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไปเลยเนาะค่ะเนาะ ขอทุกท่านโชคดีเด้อ กับปู่ 45 เพิ่นให้มา 29 296 396 สองตัวเพิ่นให้ 96 แล้วก็ 91 เลขล่างเพิ่นให้วิ่ง 6 เพิ่นให้ 64 แล้วก็ 94 จ้ะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า